นั่งดีๆเลยดิสวัสดีค่ะ วันนี้ยูนิจะมาเล่นตัวต่อโฟมกอไก่นะคะ มั่วแล้วนะมั่วแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย เอากอไก่ออกมาก่อนทำเสียง เร็วกอไก่กอไก่ เอากอไก่ออกมาเก่งมากกอไก่แล้วนะ ต่อไปก็ก็เอ๋ยกอไก่ วางก่อนกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้าอยู่ไหนวะ ขอไข่ขอไข่
วางดูแหละ
ขอไข่อยู่ไหน no อันนั้นมัน for fun ลูก
อืม
อันนี้ขอขวด เอ๊ะอย่าบอกนะว่าขอไข่หาย ขอไข่อยู่ไหน
เนี่ย
ไม่ใช่ นี่ปอปลานี่ไง อ้าว ขอไข่ กอไก่ออกมาก่อน อ่าหนูเป็นคนต่อ นี่กอไก่ ขอไข่ ก็เอ๋ยกอไก่ ขอไข่ ขอไข่อยู่ไหน ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดแล้วลูก
เขาขวด
ขอขวดอะไรคะ
นี่ไงขอขวด
นี่ ขอ
เอ้ย
ขอขวดอะไร ขอขวดอะไร
ไม่อย่างนี้ร้องหงายท้องเลย
ขอขวดอะไรคะ
ขอขวดของเรา
ขอขวดของเรา ขอขวดของเรา คอควายอยู่ไหนเออ คอควาย
อืม
มั่ว นี่
นี่
ขอคนอะไร
นี่ก็คือเครื่องกว่า
คอคนข้างฝา คอคนขึงขัง คอละคัง คอละคังอะไรคะ
ก็จะอยากเข้ามา
เอาใส่ดิ คอละคังข้างฝา เสียงดังฟังชัด คอละคังข้างฝา อ้าว คอคอคนก่อน แล้วก็คอละคัง มั่วแล้วเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้ไปโรงเรียนเป็นอย่างนี้แหละ คอละคัง
อันสีแดง
ไม่ใช่ <laughs> แม่ไม่ให้แยกสีอ่ะคอละคังก่อนเรียงก่อนเรียงก่อนเรียงคอละคังก่อน ไม่งั้นแม่แม่ไม่ให้กอไก่แล้วนะแม่จะให้เรียงแยกสีก่อนเอาไหมอ่ะไหนลองแยกสีสิมีสีอะไรบ้างเนี่ย
นี่สีแม่มันไม่เหมือนกันเหรอ
เอาออกก่อนทั้งนั้นอะมาเล่นมาเล่นแบบนี้ก่อนเพราะว่าอยู่นี่อยู่นี่ยังไม่รู้จักตัวอักษรแค่ท่องได้เฉยๆนะ
เนี่ย
งั้นแยกสีก่อนเพราะหนูรู้จักสีอันนี้สีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียวกับสี
และสี
สีเหลืองอ่ะเดี๋ยวลองแยกสีเหลืองที่เป็นกองสีเหลือง
เหลือง เนี่ย
อ่า เอาเร็วเร็วเร็วสีเหลืองเร็วเร็วยูนิสู้สู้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  ทีนี้สู้สู้ สู้สู้หมดหรือยัง
หมดแล้ว
เย้ เก่งมาก สีเขียวติดไปด้วยอ่ะต่อไปสีเขียว กองสีเขียว สีเขียวแล้วยูนิสู้สู้ยูนิสู้สู้ยูนิ หมดยัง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  เย้สีเขียวได้แล้วนะคะต่อไปเอาสีเหลืองโผล่มานี่สีแดง สีแดงสีแดงมีน้อย สีแดงมีไม่กี่อันเอง ดึงดึงดึง ดึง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  สีม่วงกับสีน้ำเงินคล้ายกันมากเลยดูออกไหม สีน้ำเงินสีน้ำเงินแบบนี้
เอ้ย
ไหนสีน้ำเงิน ไหนแยกได้ไหม ยูนิซื่อซื่อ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  ยูนิซื่อซื่อยูนิซื่อซื่อ นี่ซื่อซื่อหมดยัง มั่วแล้วเนี่ย โอเค อ้าวมีทั้งหมดห้าสีอันนี้สีอะไรคะ
สีเขียว
ไม่เอาเอาตรงเอาตรงโฟมไม่เอาตัวอักษรสีอะไรคะ
สีสีเหลือง
อ่าแล้วนี่สีอะไรคะ
สีเขียวสีแดง สีม่วง สีน้ำเงิน
เยี่ยม
อันนี้หายไปไหนแม่
ไม่รู้ตัวอะไรคะทอทหารอดทนใช่ไหม
ทหารอดทน
ทหารอดทน <laughs> โอเคค่ะงั้นคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย